ผู้เดียววะน้อง แจ่มเลย ให้ถืกเด้อ เบาๆ เด้อ
ถือไปนะบัดนี้
เออ บ่ยาก เอาหนู ได้อยู่บ่ ค่อยๆ เด้อ ใจเย็นๆ น้อง ใจเย็นๆ
ตัวนี้บ่ได้เกี่ยวกัน
เออ เบาๆ มาหาหน่อไม้ครับ ได้ไม้เท้านำ ฝากครูบา เอ้ย ใจเย็นน้อง ใจเย็น เบ้ย เดี๋ยวๆ น้อง จึ้งๆ สิ จึ้งๆ เอ้ย เฮ้ย เบิ่งลักษณะ ลักษณะได้เลย
โอ้ ประมาณย่อง
ฮะ
ประมาณย่อง
เออ ไม้เท้ามานิลมังกร พู้นน่ะ ไอ้น้องจะตัดตามันเด้อ จังๆ เลยว่านะ แจ๋วเลยแบบนี้เลยนี่ โอ้ย อย่าให้ถืกเด้อ
เจ้าลบไปไว้ในเตาได้บ่
ถือไปนำหมดแล้ว โอ้ น้องใจเย็นน้อง มันสิลิได้แบบนั้นนะ เบาๆ เด้อ เบาๆ เด้อ โอ้ แล้วรุ่นได้กองเชียร์กันเลย
ต้องถือในเตานะ ลงมายังไง
เออ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ โดนแล้ว โดนแล้ว
ขัดเอาได้
นะ ขัดเอา ขัดเอา พยายามให้โดนที่สุด เปลือกมันจะงาม
ลนเลย ลนไฟแห้งแข็งนี่เลย เห็นไหมนี่
เออ เบาๆ เบาๆ เออ ได้การอยู่ ได้การอยู่
บ่เอาก็ได้ เต้ หาไปเรื่อยได้ เอาไว้เตาถ่านก็ได้ มันจังถือยากยาวนะ
นั่น
มันงอนี่